สวัสดีครับ ทักทายกันด้วยเรื่องเล่าที่มีสาระทุกยามเช้าของวัน เรื่องเล่ารับอรุณวันนี้เราอยู่กันที่วัดท่าตอนที่ตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ วัดนี้เป็นวัดโบราณที่ไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างสมัยใด แต่สันนิษฐานว่าน่าจะนานหลายร้อยปี วัดนี้ตั้งอยู่บนยอดเขาต่อเนื่องหลายลูก ตั้งแต่ชั้นที่1ไปจนถึงชั้นที่9มีสถานที่สำคัญหลายแห่งที่น่าชม แต่คงไม่สามารถพาชมได้หมดในตอนเดียว ทุกวันนี้คนที่ไปเยือนวัดท่าตอนมักจะไปหยุดอยู่ที่ชั้นใดชั้นหนึ่ง ส่วนใหญ่แล้วก็จะหยุดที่ยอดเขาชั้นที่8 เพราะชั้นนี้จะมีเจดีย์แก้วเฉลิมพระเกียรติที่สร้างไว้เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชรัชกาลที่ 9 ทรงครองราชย์เป็นปีที่ 50 ที่เจดีย์แก้วอันสวยงามนี้เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและหุ่นขี้ผึ้งพระอริยสงฆ์ผู้เป็นที่เคารพของคนไทยทั้งประเทศ ปู่ชอบฐานสโมหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์
ปู่มั่น
หลวงปู่มั่น
หลวงปู่ขาว
หลวงปู่ขาว
หลวงปู่สุข
หลวงปู่สุข ก็เป็นรูปของหลวงพ่อเดิม ปู่ฟั่น ในวันที่คณะของเราขึ้นไปเยือนวัดท่าตอน หลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์ รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าอาวาสวัดท่าตอนผู้มีเมตตา ได้กรุณาให้เวลาถึงครึ่งวันในการนำพาคณะของเราไปดูสถานที่ต่างๆในวัด น่าดูมากครับ ไม่ว่าจะเป็นสวนพุทธเกษตรที่เป็นไร่นาสวนผสม มีสถานที่ฝึกงานของคนยากคนจน และคนว่างงานที่มาพึ่งบารมีของหลวงพ่อ ตลอดจนวิทยาลัยการอาชีพ ซึ่งเป็นสาขาของวิทยาลัยการอาชีพฝาง มีทั้งที่เรียน หอพักสำหรับนักศึกษา มีสถานพยาบาลสำหรับคนเจ็บคนป่วย มีอะไรมากมายครับซึ่งต้องใช้เวลามากในการที่จะชมให้ทั่วถึง จะได้นำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจต่อไปนะครับ ในวันนั้นหลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์พาคณะของเราขึ้นไปดูที่ยอดเขาชั้น 9 ซึ่งเป็นชั้นสูงที่สุด ถัดออกไปไม่ไกลก็จะเป็นยอดเขาซึ่งเป็นเขตของประเทศพม่า ที่ชั้น 9 นี้นอกจากจะมีกุฏิที่สร้างถวายสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์หรือสมเด็จวัดปากน้ำซึ่งปัจจุบันนี้เปิดให้ญาติโยมที่ขึ้นไปปฏิบัติธรรมได้พักอาศัย
นี่
แล้วก็ยังมีพระพุทธรูปปางอุ้มบาทประดิษฐานอยู่ หลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์ได้เล่าให้คณะของเราฟังเกี่ยวกับพระพุทธรูปพระองค์นี้
เนี่ย จะเล่านี้ให้ฟัง
ครับ
มารวมกันก่อน
อย่างนี้
จะเล่าอะไรให้ฟัง มีเรื่องเล่า มาครบยัง6 คนครบยัง
ครับ
อันนี้คือชั้น 9เป็นชั้น 9ของวัด สูงที่สุด ก่อนเรามีแค่ชั้น 8แล้วหลวงพ่อก็มองหามันอยู่เนี่ย ว่าเดินขึ้นมา แต่ยังไม่ได้ทำถนน โอ้เดินขึ้นมาสวยงาม แล้วก็ ทำถนน แต่หลวงพ่อเนี่ย ความกล้าแบบนี้ สอนลูกศิษย์เสมอคำว่ากลัวนี่อย่าได้ออกจากปาก คำว่ากลัว และอย่างให้กลัวและอีกอย่างนี่ที่น่ากลัวก็คือความชั่ว อย่าเข้าแวะ แต่ความกล้าของหลวงพ่อเนี่ย โดยเฉพาะ ป่าไม้เนี่ยไปขอไม่ได้ผิดกฎเขาอนุญาตให้ไม่ได้ หลวงพ่อทำอะไรแนวกันไฟ
ไม่ได้ทำนะ
ทำแนวกันไฟโยมโอ้ป่าเนี่ย ไฟมาเมื่อไหร่เนี่ยโอ้ยปัญหามันใหญ่ โยมมีเท่าไหร่มันก็หมดไปเท่านั้นป่าไม้ก็ว่าใช่หลวงพ่อ ทำแนวกันไฟ พอทำขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแนวกันไฟมาถึงบทนี้แล้ว หลวงพ่อสมเด็จวัดปากน้ำก่อนอยู่ชั้น 8ก่อนอยู่ชั้น 8หลวงพ่อทำกุฏิให้ท่านอยู่ชั้น 8พาหลวงพ่อขึ้นมา หลวงพ่อองค์ปัจจุบันเนี่ยสมเด็จวัดปากน้ำสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ หลวงพ่อก็พาขึ้นมา สมัยก่อนไม่มีต้นไม้นะมันมีต้นไม้ไผ่ เป็นต้นไผ่ ท่านก็มาอยู่ตรงนั้นอะ มอง สวย มองไปมองมา หลวงพ่อถาม อาตมาว่า จะทำอะไร พ่อ ผมเนี่ยมีอย่างเดียวที่มี ความสามารถก็คือ ปลูกต้นไม้เท่านั้นนะหลวงพ่ออ้าว หลวงพ่อหันไปหันมา นี่ จะสร้างพระให้เอาไหม ยกมือไหว้ทันทีนะพ่อดีที่สร้างพระได้ ปางอะไรดีอ่ะหลวงพ่อก็ไว้ หลวงพ่อเกิดวันพุธเสนอพระอุบาทเลย ดี ดี หาที่เลยตรงเนี้ยหลวงพ่อจุด เอาไม้มาปักหลวงพ่อก็ตอก เลิกเลยปึ๊ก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 ตอก
อืม
เลยได้พระอุบาทขึ้นมาเนี่ยหลวงพ่อบอกว่า เอาสูงเท่าไหร่ โอ้สุดแท้แต่หลวงพ่อต้องไปถามช่างมันก่อนว่างั้น เนี่ยทองเหลืองอ่ะ9 เมตร 9 เซน
อ๋อ
ทองเหลืองโยมคิดดูดิ
โอ้โห กี่ตันเนี่ยกี่ตันเนี่ย
ฮะ
ต้องหลายตัน
ไม่รู้กี่ตันเอามาได้ยังไง
ใช่ใช่เป็นโอ้โห
มนุษย์เนี่ย
ขึ้น
มันไม่มีอะไรที่มนุษย์ทำไม่ได้
อ๋อ
แล้วทางขึ้นมานี่ก็ไม่ใช่น้อยทำเสร็จ เชื่อไหมว่าทั้งหมดเนี่ย หลวงพ่อดูแลการควบคุมการก่อสร้างแต่เพียงผู้เดียว7 เดือน
โอ้7 เดือนเนี่ยฮะโอ้
ทั้งหมด เสร็จ7 เดือน ฉลอง หลวงพ่อนิมนต์วัดท่าตอน1 วัน นิมนต์จังหวัดเชียงใหม่1 วัน นิมนต์7 จังหวัดภาคเหนืออีก1 วัน หลวงพ่อทำบุญอยู่3 วัน
อืม
วันแรก เอาพระเณรวัดท่าตอนทั้งหมด100 กว่ารูป130 รูป หลวงพ่อสวดธรรมจักรบรรยากาศอย่างเงี้ย อย่างนี้เลย ไม่มีแดด และหนาว สวดธรรมจักร หลวงพ่อจบข้างบนหลวงพ่อพระ30 รูปหลวงพ่อก็อยู่ใกล้ๆ สวดกันไปประมาณเริ่มพิธี9 โมง 9:40 กว่านาทีเนี่ย โอ้ยโยมเอ๋ย ความหอมของบริเวณนี้ตลบอบอวน โอ้ยหอม
จาก
หอมกลิ่นดอกไม้
อืม
มันหอมไม่ใช่ไปมาคนเดียวทั้งหมด
อืมเหรอฮะ
หลวงพ่อก็โอ้ยได้กินหลวงพ่อไปหาดอกไม้ หัน หาดอกไม้หลวงพ่อ ข้อวันแรกพวกตาตอนมายังไม่มีใครมาหรอก มองไปมองมาไม่มีดอกไม้สักดอก
อืม
แต่มันหอม
อืม
โยม พอสวดจบ เจ้าพระคุณสมเด็จหันมามองกันมาก่อนเพื่อนถามก่อน หันมา เจ้าคุณ ได้กลิ่นอะไร
อืม
หลวงพ่อก็ยกมือไหว้ หลวงพ่อ ได้กลิ่นออกมา เจ้าพระคุณสมเด็จว่าไง เฮ้อ อัศจรรย์
อืม
ผีเสื้อตัวขนาดนี้นี่มาเกาะ ผีเสื้อตัวขนาดนี้มาเกาะเลย
หลวงพ่อเนี่ยนะฮะ
มันมาก็ไม่มีใครเห็น แต่เห็นต้นมันเกาะแล้ว โอ้โห เกาะบาที่พอดีตรงสังกติ พวกทั้งหลายเรานั่นก็บอกว่าเทวดามาแล้ว มาขอส่วนบุญหลวงพ่อ ไอ้ตอนมันบินมาเนี่ยความหอมนั่นแหละป้าตลบอบอวน
อืม
อันนี้ ปรากฏการณ์ในชีวิตของหลวงพ่อแท้ๆนะ
เออแต่
โอ้ยมันเกาะแบบสตาร์ท จะฉันเป็น เจ้าคุณสมเด็จว่านี่ สุคนเจ้าคน เดี๋ยวมันจะตายเอาออก เขาก็ออกไปจับต้นไม้ เดินเอาไม้มาเคลียร์ ไม่ดิ้น
อืม
จับไม้เอาไป ติด กับต้นไม้มันก็เกาะเหมือนสตาร์ฟ
อ๋อ
นิ่ง
อืม
พายุองค์หนึ่ง นี่ เอานาฬิกาให้ ดูมันบินไปกี่โมงนะบอกให้หน่อยสงสัยจะเอาเลขกันดูได้นะ
เจ้า
ไอ้เนนเฝ้า เนนเฝ้า พร้อมกับนาฬิกา ไปเมื่อไหร่ไม่รู้ไม่เห็น ตัวเลขเลยไม่ได้วันนั้น หมดท่าเลย เลขก็ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่รู้ว่าไปตอนไหน
ไปลืมดู
มาก็ไม่มีใครเห็น
ไปก็ไม่
ไปก็ไม่มีใครเห็น นี่ความอัศจรรย์ของ เหตุการณ์ที่เกิดวัน แรกคือบรรจุพระบรมธาตุ
อืม
อัศจรรย์ตอนกินดอกไม้ตลบอบอวลทั้ง
อืม
ก็วันนี้ก็อัศจรรย์เนี่ย
อืม
อย่างเงี้ย
อืม
เนี่ย
เออ
บทอย่างเงี้ยไม่แดดไม่ฝน
อืม
วันที่สองไม่มีอะไร เอาพระจังหวัดเชียงใหม่ทั้งหมด 1,600 วัด มาถวาย วันที่สองนี่ เจ้าคณะจังหวัดรองจังหวัดเลขา66 จังหวัดมาถวาย โอ้ยหลวงพ่อมีความสุขที่สุด วันนั้นสัมโมหลวงพ่อก็แก้มตุย ทำได้ สวยงามเหมือนเนรมิต องค์นี้ก็มีความสุข เหมือนกัน <laughs> จบ ไปชมหลวงกุฏิหลวงพ่อต่อ <laughs> มาตามมา